ยาธงโรงเรียนกีฬาลำปางครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
โรงเรียนกีฬา
โรงเรียนกีฬาที่ลำปางเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
พี่ๆน้องๆ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดสิบเก้าย่างปีนี้ครับ
เรา เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
หกสองสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
บู๊นะครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับ ลูกแมน เคยเจอกันไหม
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ซ้าย
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เดี๋ยวดูบนเวทีครับ
อ่าเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
ยังนะครับปี
ยังไม่ได้ต่อยเลย
ปีกว่าแล้ว
นี่เพิ่งเป็นไฟต์แรก อ๋อหยุดมาปีฝ่าเลย ไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ไฟต์นั้นคือต่อยที่
ลำปาง
ลำปาง อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยเป็นไงบ้าง
แพ้
แพ้มาแล้วก็หยุดเลย มานี่ไฟต์แรก
ครับ
เปิดมาเนี่ยนะหนึ่งปีที่หยุดไป
ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
คือบาดเจ็บอะไรไม่มีเลย
ไม่มี
คือวันนี้เรียกว่าคู่แรกเปิดหัวมานี่สนุกแน่นอน
ครับ
คือต้องแจ้งเกิดแล้วว่างั้นเถอะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
สามสิบสี่สิบครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
พะเยา
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวพะเยาช่วยเป็นกำลังใจครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
คู่แรกเลยนะเปิดหัวเลยต้องเกิดละ
ครับ ครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ